เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับอีกหนึ่งเกมที่ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับผมสำหรับชนกลุ่มน้อยอย่างพวกเรานะฮะกับเกม Undawn นั่นเองนะวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูชุด costume กันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับว่า ในเวอร์ชันล่าสุดของเขาเนี่ยนะครับเขามีชุดอะไรบ้างที่มันน่าสนใจแล้วก็สวยๆนะครับบอกได้เลยว่าแต่ละชุดเนี่ยนะครับสวยงามไม่แพ้กันกับเกมอื่นเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมจัดไป มาดูชุดแรกกันนะครับชุดแรกเนี่ยเป็นชุดที่ top สุดเลยนะเพราะว่าเป็นชุดที่อยู่ในเกรดสีทองนะครับผมแน่ ต่อไปนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นชุดหน้ากากแมวนะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหน้ากากแมวหรือว่าหน้ากากจิ้งจอก <laughs> หน้ากากสีทองนะฮะ โอเคต่อไปนะครับเป็นชุด นักบินอวกาศนะครับผม โอเคนี่คือชุดนักบินอวกาศนะครับ เป็นชุดสีเหลืองนะไม่ใช่สีเหลือง เป็นเกรดสีทองนะครับเป็นชุดสีชมพูนะฮะ โอ้โหอันนี้ก็สวยนะ ต่อไปนะครับมาดูเกรด กลางๆกันบ้าง เกรดกลางๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะชุดพวกนี้ สีเหลืองนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดสีแดงนะครับ แดงขาว บางชุดเนี่ยก็ยังไม่มีในเซิร์ฟไทยนะที่ผมได้อัปเดตไปล่าสุดเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วอ่ะนะฮะบางชุดก็ยังไม่มีนะครับนี่เป็นชุดระดับกลางนะครับ กระเป๋า โอเคผมคิดว่าใน beta รอบหน้าเนี่ยที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับจะมีชุดมาเยอะกว่านี้อีกนะ ต่อไปมาดูผู้ชายกันบ้างชุดนี้ไม่เคยเห็นเลยชุดนี้ของเซิร์ฟไทยไม่มีนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ย หน้ากากอันนี้มีอยู่ ตอนนี้ ชุดเนี่ยนะครับจะมีแค่3ชุดเองนะสำหรับเกรด top สุดเนี่ย ต่อไปนะครับมาดูอีกชุดหนึ่งนะครับชุดสุดท้ายนั่นก็คือชุดนักบินอวกาศนั่นเองนะครับผม นี่เลยชุดนักบินอวกาศนี่ ของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับแต่ว่าของผู้ชายจะเป็นสีฟ้านะฮะ ก็สวยเหมือนกันนะ คนละแบบนะครับ ต่อไปมาดูชุดแบบเกรดกลางๆกันบ้างนะครับคล้ายๆกันเลยนะกับตัวของผู้หญิงนะชุด ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีการเปิดทดสอบแล้วนะวันที่ 25 26 นี่แหละนะครับของเซิร์ฟจีนยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับหรือว่าจะติดตามทางผมก็ได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับระบบตัวเกมต่างๆนานานะครับระหว่างที่เรากำลังรอเซิร์ฟไทยกันอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเกมจะเปิดเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยก็เถอะคนดูน้อยก็เถอะนะรู้สึกชอบแล้วก็ติดตามเกมนี้มานานมากๆแล้วนะประมาณสัก3ปีกว่าๆได้แล้วนะตั้งแต่ปี 2010 น่าจะ18หรือ19นี่แหละเกมนี้เนี่ยนะครับผมก็รอติดตามกันนะครับผมในวันที่ 26 นี้นะครับจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับแล้วก็มารอลุ้นกันนะว่า ใครที่ได้ลงทะเบียนไปพร้อมๆผมเนี่ยจะได้เล่นกันหรือเปล่านะครับผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะรอบนี้เนี่ยเขารับเยอะด้วยนะครับแล้วก็ test ค่อนข้างนานนะครับประมาณสัก1เดือนนะครับในการ test รอบสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะเปิดจริงนะครับในช่วงสิ้นปีนี้นะก็มารอดูกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะตอนนี้ช่องเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะที่ทำเกมนี้อยู่นะฮะโอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ